สรุปทุกประเด็น 3 นักข่าวเทียร์1ยืนยันลิเวอร์พูลเอาจริงกับการล่าตัวอองตวนเซเมนโยปีกฟอร์มแรงจากบอร์นมัธ เปิดประเด็นข่าวใหญ่ที่แฟนหงส์ต้องจับตา ท่ามกลางความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังเข้มข้นขึ้น ชื่อของอองตวนเซเมนโยปีกความเร็วสูงของบอร์นมัธได้กลายเป็นเป้าหมายที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากสโมสรลิเวอร์พูล ข่าวลือที่เคยมีมาตลอด บัดนี้ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุดในวงการฟุตบอล บทความนี้ได้รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกจาก 3 นักข่าวเทียร์1ได้แก่ เดวิด ออนสตีน ฟาบิซิโอ โรมาโน และเบน เจคอบส์ เพื่อสรุปทุกประเด็นสำคัญเกี่ยวกับดีลนี้ให้แฟนบอลได้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร และอนาคตของปีกทีมชาติกาน่ารายนี้จะลงเอยที่แอนฟิลด์หรือไม่ ประเด็นที่ 1 ลิเวอร์พูลคือตัวเต็งแต่การแข่งขันยังเปิดกว้าง จากข้อมูลของเบน เจคอบส์ระบุชัดเจนว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวเซเมนโยอย่างมาก และในปัจจุบันถูกยกให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม สอดคล้องกับรายงานของฟาบิซิโอ โรมาโนที่ยืนยันว่าความสนใจของลิเวอร์พูลนั้นสนใจอย่างจริงจัง และสนใจมาตลอดจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตาม สถานะตัวเต็งของลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้หมายความว่าดีลนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้โดยง่าย เพราะเบน เจคอบส์ได้ให้ข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมว่า แหล่งข่าวใกล้ชิดกับนักเตะ เชื่อว่าจะเป็นการแข่งขันที่เปิดกว้าง ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่า แม้ลิเวอร์พูลจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ แต่การแข่งขันยังเปิดกว้างสำหรับทุกทีมที่สนใจ และสถานการณ์พร้อมจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ประเด็นที่ 3 ไม่ใช่งานง่าย เพราะคู่แข่งคือทีมระดับท็อป การแข่งขันที่เปิดกว้างตามที่แหล่งข่าวของเบนเจคอบส์กล่าวไว้นั้น ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนจากเดวิดออนสตีนแห่ง The Athletic ซึ่งระบุชื่อคู่แข่งระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกที่พร้อมจะท้าชิงลายเซ็นของเซเมนโยกับลิเวอร์พูลนั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอตสเปอร์ จากการพูดคุยมากมายที่ผมได้พูดคุยมา ดูเหมือนว่าทั้ง 3 ทีมนี้น่าจะอยู่ในการแข่งขันจริง ๆ วงการฟุตบอลบอกเรามาจนถึงตอนนี้ว่า หากจะมีการย้ายทีมจริง ๆ ก็น่าจะมีแค่ลิเวอร์พูลแมนซิตี้สเปอร์สแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้คำพูดของออนสตีนเป็นการตอกย้ำว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่ง และการที่ลิเวอร์พูลเป็นเพียงหนึ่งใน 3 ทีมที่จับตามองอย่างจริงจัง หมายความว่าดีลนี้ยังห่างไกลจากคำว่าแน่นอน และอาจจบลงด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดจนถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ประเด็นที่ 4 ท่าทีของนักเตะและแผนระยะยาวของสโมสร ในส่วนของตัวนักเตะ เบนเจคอบส์ให้ข้อมูลว่า แม้ปัจจุบัน อังตวนเซเมนโยจะมีความสุขดีกับบอร์นมัธแต่เขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่จะย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาล เพราะเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรระดับชั้นนำหากมีการติดต่อเข้ามาจริง ๆ ขณะเดียวกัน การไล่ล่าตัวเซเมนโยยังสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ที่ใหญ่กว่าของ FSG ซึ่งเตรียมการที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังนักเตะครั้งสำคัญในปี 2026 โดยมีตำแหน่งปีกและเซนเตอร์แบ็กเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญสูงสุดในช่วง 2 ตลาดซื้อขายถัดไป การดึงตัวเซเมนโยในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นส่วนหนึ่งของการวางรากฐานเพื่ออนาคตตามแผนที่วางไว้
ประสบการณ์ที่แอนฟิลด์ความประทับใจที่อาจเปลี่ยนเป็นแรงดึงดูด เรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดเรื่องหนึ่งคือประสบการณ์ตรงของเซเมนโยในสนามแอนฟิลด์ เขาเคยให้สัมภาษณ์เมื่อถูกถามถึงสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เคยลงเล่น และคำตอบของเขาก็คือแอนฟิลด์อย่างไม่ต้องสงสัย และเหตุการณ์ในวันนั้นก็พิสูจน์คำพูดของเขาได้เป็นอย่างดี ในเกมที่เขาลงสนามพบกับลิเวอร์พูล เซเมนโยสามารถยิงประตูได้และฉลองด้วยท่าตีลังกา ต่อหน้าสแตนฝั่งเดอะค็อป เขาคิดว่าการทำแบบนั้นจะทำให้แฟนบอลเจ้าบ้านเงียบเสียงลง แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม เสียงเชียร์ของเหล่าเดอะค็อปยิ่งดังกระหึ่มขึ้นไปอีกเพื่อกระตุ้นทีมของตัวเองให้กลับมาสู้
ปัญหาซาลาห์สุดพิลึกที่สื่อเยอรมันพยายามผลักดัน เริ่มต้นจากประเด็นที่สื่อเยอรมันอย่างสปอร์ตบิลอ้างว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลมากขึ้นเรื่อยๆ โดยให้เหตุผลว่าซาลาห์มักจะมองข้ามนักเตะใหม่อย่างฟลอเรียนเวิร์ตส์และการจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูแอสซิสต์ทั้ง 3 ครั้งในฤดูกาลนี้ของเขา ล้วนเป็นการส่งให้ผู้เล่นที่อยู่กับสโมสรมานานกว่าทั้งสิ้น สำหรับผมแล้วนี่เป็นเรื่องไร้สาระและเป็นการพยายามหาเรื่องอย่างสุดโต่ง ต้องขอบอกก่อนว่าตัวผมเองก็วิจารณ์ฟอร์มของซาร่าในฤดูกาลนี้ และมองว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องก้าวข้ามยุคของซาร่าไปสู่ยุคใหม่ของนักเตะลิเวอร์พูลแต่ข้อกล่าวอ้างของสื่อเยอรมันนั้นไม่มีน้ำหนักเอาเสียงเลย การบอกว่าแอสซิสต์ทั้งหมดนำไปสู่การทำประตู มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่คนที่เป็นนักวิจารณ์ซาร่าก็ยังมองออกว่าข้อโต้แย้งนี้มันเบาหวิวแค่ไหน ผมเข้าใจดีว่าพวกเขาพยายามจะหนุนหลังเวิร์ตส์ซึ่งเป็นคนเยอรมัน แต่การพยายามสร้างเรื่องว่าซาร่าจงใจไม่ส่งบอลให้นักเตะใหม่นั้น เป็นอะไรที่เกินจริงไปมาก
ประโยคเดียวที่เปลี่ยนทุกอย่าง เผยคำพูดของคล็อปที่ทำให้มาเน่เลือกมาลิเวอร์พูลโดยไม่สนเรื่องเงิน อะไรคือปัจจัยที่แท้จริงที่ทำให้นักเตะระดับท็อปคนหนึ่ง ตัดสินใจเลือกสโมสร คือเรื่องเงินทอง ชื่อเสียง หรือเป็นสิ่งอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้น เรื่องราวการย้ายทีมของซาดิโอมาเน่สู่ลิเวอร์พูลคือกรณีศึกษาที่น่าทึ่ง เมื่อโทรศัพท์สายเดียวจากเยอร์เกนคล็อปได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล 1. จุดเริ่มต้นที่ไม่ใช่เรื่องฟุตบอล คำขอโทษที่ซื้อใจ สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดในบทสนทนาครั้งประวัติศาสตร์ คือการที่เยอร์เกนคล็อปไม่ได้เริ่มต้นด้วยเรื่องแท็กติกหรือแผนการเล่น แต่เขาเริ่มต้นด้วยการขอโทษมาเน่เป็นการส่วนตัว ที่ไม่ได้เซ็นสัญญากับเขาไปร่วมทีมโบรุเซียดอร์ทมุนด์ตั้งแต่แรก มาเน่เล่าว่าคล็อปยอมรับว่ามันเป็นความผิดของผมเอง ที่คุณไม่ได้มาดอร์ทมุนด์คล็อปขอโทษ นี่ไม่ใช่แค่การแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนเท่านั้น แต่มันคือการเดินหมากทางจิตวิทยาที่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง คล็อปได้ทลายกำแพงและพลิกสมดุลอำนาจของการเจรจาระหว่างผู้จัดการทีมกับนักเตะในทันที การเริ่มต้นด้วยความจริงใจเช่นนี้ ได้สร้างสายสัมพันธ์ทางอารมณ์และความเคารพซึ่งกันและกัน ก่อนที่บทสนทนาเรื่องฟุตบอลจะเริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำ 2. วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ สู่คำสัญญาที่ฆ่าทุกคู่แข่ง หลังจากสร้างความเชื่อใจแล้วคล็อปก็เริ่มนำเสนอภาพโปรเจกต์อันยิ่งใหญ่ที่ปลุกเร้าจิตใจของมาเน่ เขากล่าวถึงเป้าหมายที่ชัดเจนและทะเยอทะยานว่า เราจะสร้างทีมที่ไม่มีใคร อยากจะลงเล่นด้วย วิสัยทัศน์นี้คือเหตุผลที่ดึงดูดมาเน่เข้ามา ก่อนที่คล็อปจะตอกย้ำด้วยวิธีการที่ทำให้ดีลนี้ไม่อาจปฏิเสธได้นั่นคือประโยคไม้ตายที่การันตี บทบาทของมาเน่ในฐานะหัวใจของโปรเจกต์นี้ นายจะได้เล่นทุกเกม
มาเน่เองก็ท้าทายคำสัญญานี้กลับไปทันที โดยไล่ชื่อบรรดานักเตะแนวรุกระดับดาวดังที่มีอยู่แล้วในทีม ไม่ว่าจะเป็นคูตินโญ่ ฟีร์มิโน หรือแดเนียล สโตริช แต่คำตอบของคล็อปนั้นหนักแน่นและไม่สั่นคลอน ไม่ นายจะได้ลงเล่นทุกเกม คำตอบนี้เปรียบเสมือนการตอกย้ำความเชื่อมั่นอย่างสิ้นเชิงที่คล็อปมีต่อตัวมาเน่ และบ่งบอกว่าเขาคือกุญแจสำคัญที่ขาดไม่ได้ ในแผนการสร้างทีมแห่งอนาคต 3. เงินไม่เกี่ยว ผมจะไป เมื่อความเชื่อมั่นมีค่ากว่าทุกตัวเลข เมื่อได้ฟังภาพวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ ควบคู่ไปกับคำสัญญาที่หนักแน่น ซึ่งรับประกันบทบาทของเขา มาเน่ก็ตัดสินใจได้ในทันที เขาถูกซื้อใจด้วยโปรเจกต์และความเชื่อมั่นของผู้จัดการทีมอย่างสมบูรณ์ จนถึงขั้นไม่สนใจรายละเอียดเรื่องเงินค่าเหนื่อยอีกต่อไป ปฏิกิริยาของเขาในตอนนั้นชัดเจนจนไม่ต้องตีความใด ๆ เพิ่มเติม ผมบอกโอเค ตกลงเลย ผมไม่อยากรู้อะไรทั้งนั้น ผมแค่อยากย้าย เรื่องเงินเดือนหรืออะไรก็ตาม ผมไม่สน ผมแค่อยากย้าย นี่คือช่วงเวลาที่แสดงให้เห็นถึงพลังของวิสัยทัศน์ที่จับต้องได้ และการเข้าถึงส่วนบุคคลของผู้จัดการทีม ซึ่งบ่อยครั้งมีพลังโน้มน้าวใจได้มากกว่าตัวเลขในสัญญาที่ให้ผลตอบแทนมหาศาลเสียอีก